สวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับโอ้โห
สวัสดีครับพี่หมอ
วันนี้พี่หมอดร.คาได้รับเกียรติจากเสี่ยอ้ำมากๆเลยครับต้องบอกว่าวันนี้เสี่ยอ้ำเขาจัดเรื่องของ
ครับ
ภัยอันตรายมากๆสำหรับเครื่องยนต์ที่มีโอกาสเครื่องหลับได้พังได้กระจายได้หรือว่า
ครับ ใช่
โซ่ราวลิ้นขาดสายพาน timing ขาดตายเลยเสี่ยอ้ำ
ใช่ใช่
วันนี้เสี่ยอ้ำจัดอะไรมาให้บ้างครับ
ต้องแจ้งนิดนึงรถบางรุ่นก็จะใช้เป็นสายพานราวลิ้นอย่างตามรูปรถบางรุ่นจะใช้โซ่แต่มันก็คือชุด
ครับ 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 ครับ
timing เหมือนกัน
นั่นแหละจุดระเบิด
รถทุกคันจะต้องมี timing สมมุติรุ่นสายพานพวกนี้นะไมตี้
ครับ
D4D Vigo ไททัน
ครับ
2005เขามาเลยพวกนี้ใช้สายพาน
ครับ
80,000 กิโลคุณจำไว้เลยควรจะต้องเปลี่ยน
โอ้บ้านเราเมืองร้อน
ถูกต้อง
โอ้ไม่ใช่เมืองหนาว
บางคนก็บอกแสนไม่ได้นะเพราะอย่าคุณอย่าลืมว่ากรุงเทพมันรถติดก็มี
ครับ
รอบเครื่องมันก็ยังวิ่งอยู่ไมล์มันไม่ได้ขึ้นนี่
ครับ
ถูกไหมคุณติดตรงสีลมบางรักเงี้ย
ครับ
ทองหล่อบางทีติดไปมันวิ่งไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
ใช่เครื่องยนต์ติดตลอดเวลา
ลดลงมาเหลือ 80,000 กิโลอย่าไปขี้เหนียวเปลี่ยนเลยครับ
ครับ
ชุดหนึ่งไม่กี่ตังค์พันกว่าบาทหลักร้อยก็มีนะครับ
โอ้โห
มาชุดโซ่ชุดโซ่นี่ก็คือเป็นชุด timing อีกอย่างหนึ่งบางคันก็ใช้โซ่อย่างเงี้ยตระกูลรีโวนี่นะฮะรีโวมันจะใช้โซ่แต่พอเป็นวีโก้
ครับ ครับ
D4D มันใช้สายพานราวลิ้นอยู่นะพวกนี้ก็แสนโลก็น่าจะเปลี่ยนละนะครับรีโวนาวาร่านี่
ครับ ครับ โอ้ควรเปลี่ยนแล้วล่ะ ครับ
2TR รถตู้เบนซินวีโก้เบนซินแต่จริงๆของมันมีเยอะกว่านี้นะมันวางไม่หมดชุดสายพาน
ครับ
timing เนี่ยผมมีประมาณ100กว่ารุ่น ถูกรถเก๋งรถกระบะรถตู้ผมมี100กว่ารุ่นชุดโซ่นี่มี
จริงเหรอ โอ้โห
40-50 รุ่น inbox มาเช็คดู inbox มา CL อะไหล่ยนต์นะครับ
นี่วางไม่หมดนี่วางไม่หมดไม่ใช่อะไรนี่วางไม่หมดแต่ว่า
วางไม่หมดนะครับ ถ้าวางหมดก็ลงไปสนามหลวง
โอ้โหนี่แหละครับ CL อะไหล่ยนต์เสี่ยอ้ำเขาจัดให้จริงๆนะครับ
ครับ ครับผมควรจะต้องเปลี่ยนนะเพราะถ้าไม่เปลี่ยนพี่หมอรู้ใช่ไหม
โอ้โห1วาล์วคด2หัวโมงลูกสูบแตกนะครับ3นี่มีโอกาสที่จะลูกสูบออกมามองโลกก็คือเปลี่ยนเครื่อง
ครับ จากเสียเงินพันกว่าบาท
เสื้อแตก
2,000 โดนไปเท่าไหร่อย่างนั้นเครื่องพัง 40,000 50,000
โอ้โหเป็นหมื่นแล้วแต่ว่า รถแพงแค่ไหนเอาแค่กระบะน้ำจิ้มเครื่องหนึ่งตัวหนึ่ง
40,000-50,000
4-5 หมื่นเชียงกงนะครับ
ครับ
โซ่ราวลิ้นหรือว่าสายพาน timing
ถ้าเป็นรีโวไม่ได้นะรีโวเครื่องนึงจะเป็นแสนแล้ว
โอ้โหเปลี่ยนไปเถอะ
นะครับ นะครบแสนโลเปลี่ยนไปเลยนะครับตัดทิ้งไปเลยยังคือไม่ต้องรอมันเสียงดังเพราะถ้ามีเสียงดังนี่อาการออกแล้ว
ครับ ครับ ไปแล้วอาการของเขาเสี่ยอ้ำติดเช้าๆถ้าเป็นโซ่จะดังแกรก
นะครับ ครับ
3 วินาที
แต่ timing สายพานนี่มันไม่มีเสียงให้เราเลยมันขาดเลยอ่ะ
เงียบกริบ เงียบกริบ
นะครับ
ไม่มีอันนี้
80,000 โลเปลี่ยนเลยเชื่อผม
เปลี่ยนตามระยะกิโล
นะครับเหมือนกับล้างแอร์บ้าน6 เดือนล้างเลย
เสี่ยอ้ำรู้จริงนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของขายอะไรมายาวนานเปลี่ยนไปเถอะครับเพราะว่าบ้านเราเมืองร้อนไม่ใช่เมืองหนาว
ครับ โอเคสนใจก็ติดต่อทาง 022355722 ถึง
มา
3 แล้วก็เฟซ
ครับ
CL อะไหล่ยนต์นะครับ LINE ก็ @cl-chalee นะครับ
ครับ
โอเคมีอะไรก็ติดต่อช่องทาง3ช่องทางได้นะครับ
ในเรื่องของสายพาน timing หรือโซ่ราวลิ้น
ครับ
มีทุกรุ่นนะครับต้องบอกว่าทั้งรถเก๋งทั้งรถกระบะ มีหมดเลยเสี่ยอ้ำ
ครับ
CL อะไหล่ยนต์ inbox เข้ามาได้เลยครับ รับรองว่าท่านประหยัดเงินและ save ตังค์ได้แน่นอนในเรื่องของอะไหล่ที่มีรับประกันต้อง 6 เดือนนะครับจริงไหมเสี่ยอ้ำ
ครับ ครับผม
นี่ครับออกจากปากเสี่ยอ้ำเลยครับรับประกันต้อง 6 เดือน วันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยอ้ำมากๆเลยโอ้โหที่
ครับครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ได้ความรู้มากๆ และก็ในเรื่องของอะไหล่นั้นราคาถูกจริงๆครับ ถูกกว่าของเชียงกงบางชิ้นอีกครับ นี่นะครับคือ CL อะไหล่ยนต์พี่หมอการันตีให้ 2 นิ้วเลยครับ